ตัวเล็กไปนิดเหรอ <laughs> ตัวเล็กไปนิดนึงเหรอคะ แต่โอเคอยู่นะ ถ้าเป็นถ่ายอยู่ในกล้องนี่ก็โอเคอยู่นะ โอเคอยู่ พี่จุ๋มเสน่หา สวัสดีจ้า ขอสวัสดีคุณแม่มีตังครับผม ขอสวัสดีทุกทุกท่านด้วยครับผม ขอกราบท่าน ตาเอกชัยด้วยครับผม สวัสดีครับ พี่จุ๋มเสน่หาครับ มาทันไหมพี่จุ๋มเมื่อกี้พระเอกเล่นอ่ะ พี่จุ๋มมาทันหรือเปล่า หนูตัดไม่เป็นอ่ะ ตัดคลิปไม่เป็น ยังไม่เป็น ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พี่ๆนะ
รหัสเดียวกันแต่จากตัว PPK ใหญ่เหลือตำแหน่งตัวเล็ก PPK ข้างใน PPK นำหน้า PPK ตัวหน้า
<coughs>
แต่ก็จะเป็น PPK 02ข้างนอก PPK 01ข้างใน รหัสนำหน้า ข้างนอกมัน PPK ตัวใหญ่ใช่ไหม ก็จะเป็น PPK ข้างนอก PPK ตัวใหญ่ ข้างในเป็นตัวเล็ก แต่ว่าเบอร์โทร
เออมาไม่ใช่เหรอ
เบอร์โทร
สแกนอยู่ไหน
เอาคุณชาย คุณชาย ไปพักกันเฮ็ดทำไม เอาเห็นเจ้าว่าสิเฮ็ด เออเดี๋ยวเอามาสิไล่ให้เนี่ยว่าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดงานอยู่ ไอ้สิไล่เนี่ยเวลาเฮ็ดเจ้าเฮ็ด สิไปมือความดีไหม
เจ้าขาตั้งกล้องไปใส่ ขาตั้งกล้องง่ายไปใส่
เดี๋ยวกดให้2ครั้งเลยได้ไหม โอ้โห พี่ประนอม <coughs> จะรักน้องมากไปละ <laughs> พี่ประนอม จะรักน้องมากไปแล้วนะจ๊ะ ไม่ต้องรักมาก ไม่ต้องรักมาก กดทีเดียวพอจ้า หนึ่งไลค์2แชร์นะจ๊ะ <laughs> พี่ประนอม แหม ดูเหมือนจะรักกันมากเลยอ่ะ มาไม่ทันครับ ยังไม่ได้ดูเลย โอ้โห ต้องย้อนหลังแล้วแหละ พี่จุ๋ม ขอสวัสดีคุณประนอมสุดพุ่มครับผม พี่ประนอมหัวเราะ แกล้งน้องได้หัวเราะ เดี๋ยวเธอ ไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะมาน่ะ ทีในเม้นต์เนี่ยนะ โอ้โห จังเลย จังเลย อะไร <laughs> คืออะไร
แตกต่างว่ามา โอ้ยข้างในที่มันมีในข้างในหรอก
สวัสดีค่ะคุณจุ
แตกต่างว่า
๋ม
ไอ้บอย
ปึ๊บ
ต้องไล่ตั้งแต่นี้ไปเว้ยเนี่ยพอ
ที่แรกบ่กองไว้นี่เนาะ
นะ
ที่แรกบ่กองไว้ข้างๆนี่หรือว่ามันยันบ่พอ
เขา วางโค้งเหล็กไว้ เขาวางโค้งเส้นไว้
อืม
เขาก็เลย ต้องกองไปหมด
ดูใกล้โอเคมองไกลๆตัวหนังสือเล็กไปหน่อยดูช่วงกลางวันอาจดูดี ใช่หนูก็ว่าเล็กไปหน่อยนะ น่าจะออกมายาวๆหน่อยใหญ่กว่านี้สักนิดจะโอเค เพราะว่า อ๋อพระเอกตัวใหญ่เนาะจริงๆตัวหนังสือต้องใหญ่กว่านี้สักนิดนึง อืมดูในกล้องหนูอะโอเคแต่ว่าดูเครื่องอื่นน่ะที่ดูกันน่ะไม่โอเค เล็กไปนิดนึงใช่ไหม แต่ถ้าใหญ่ขึ้นมาอีกนิดก็จะโอเค เอาอีกแล้วพี่จุ๋มอยู่ไหมอ่ะพี่จุ๋มอยู่ไหมน่ะ พี่จุ๋มอยู่ไหมน่ะ